กูเบิกรถอะไรมาวะสามเก้าหกหรือเปล่าวะ สามเจ็ดสองไม่ใช่ น้อง
ครับ
โอ้โหชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อสมายไง จำไม่ได้หรอ
จำไม่ได้ครับ
โอ้โห
เปลี่ยนทรงเหรอเปลี่ยนทรงเหรอ
ฮะ
เปลี่ยนทรง
อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนทรงทุกวันครับพี่เข้ามาทักหนูไม่เคยจำได้ทักรอบอะรู้ป่ะ
ก็อยากให้จำได้ก็ต้องมาหาบ่อยๆสิ
อ๋อไม่หนูไปหาพี่ได้ไงพี่อะแต่ว่าพี่มาบ่อยมากเลยนะ หนูว่า
พี่มาบ่อยใช่ว่าพี่จะจำหนูได้ใช่ไหมล่ะ
เออใช่
ก็เราเปลี่ยนทรงทุกวันไง
เอ้า ก็นี้ไงแต่ก็ยังไม่เปลี่ยนเสื้อไหมเนี่ยก็เสื้อเดิม
แล้วถ้าสมมติว่าพี่อยากเปลี่ยนบ้างอะ
พี่อยากเปลี่ยนอะไรพี่จะเปลี่ยนทรงเหรอ
เปลี่ยนไปเป็นรักอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ไว้ก่อนเลยครับไว้ก่อนเลยอันเนี้ย
อ้าวคืออะไรครับคืออะไร
เปล่าครับไม่ไม่มีอะไรครับพี่พี่พี่รุ่นโตยังอ่ะกลัวเนี่ย
มันแปลว่าอะไรครับเนี่ย แม่พี่สอนมาว่าตอนเด็กๆอยากได้อะไรก็ต้องได้นะ
โรคจิตเหรอเฮ้ย เสียงอะไรวะ
ถ้าเวลาพี่ที่เด็กเนี่ยเวลาพี่อยากได้อะไรพี่ก็ต้องได้อะ
เรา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 พี่พี่โตยังอะ
พี่ครับ
พี่โตมาพี่ก็เลยจดจำนิสัยเด็กมาไงว่าพี่เวลาพี่โตมาพี่อยากได้อะไรพี่ก็ต้องได้
เราเราพี่พี่อยากได้อะไรอะพี่
พี่อยากได้น้องอะ มาคุย
หนูเหรอ
ใช่
โหพี่คุยอะไรพี่หนูโอ้โหไม่กล้าเนี่ยมือไม้สั่นขาอ่อนหมดแล้ว
โอ้ยใครมาโทรมาขัดจังหวะรักวะเฮ้ยฮัลโหล
ใช่ข้าท่านได้ยินข้าไหม
เออว่าไง
มีเหมือนกันใช่
กูกำลังมีความรักเนี่ยมึงไปรอกระดาษใหม่นู่นไอ้น้องไอ้เหี้ยมันด่วนขนาดนั้นเลยหรือไงเนี่ยไอ้เวนกูกำลังมีความรัก in love เนี่ย in love เนี่ยเนาะ in love รู้จักป่ะ in love อ่ะ
ที่ที่ข้าคุยเรื่องนั้นกับท่านไง
เออก็ใช่ไงมึงก็มารอกระดาษสิไอ้สัตว์มึงจะรีบโทรหากูทำไม
กระดาษไหนครับพี่
เออกระดาษใหม่ไอ้งั่งเอ้ยไอ้เวน
ปกติผมติดต่อแต่
เออพี่พี่ไปทำธุระก่อนก็ได้ครับ
ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าพี่
รักรักมันรอได้ครับไม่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 เป็นไรครับ
พี่กำลังอยาก เริ่มความสัมพันธ์ไงล่ะ
เดี๋ยวรอคนมาเข้าครอบครัว
อะไรพี่
พี่อยากเริ่มความสัมพันธ์แบบใหม่ ที่ไม่มีความรักมานานแล้วเนี่ย
วันน่าจะสวย
ก็พี่น้องก็รักกันไงเราก็เป็นพี่เป็นน้องไง เออ
เป็นพี่เป็นน้องกันแล้วเราไปไหนด้วยกันมาไหนด้วยกันได้ไหมล่ะ
ได้ครับเป็นได้แค่พี่น้องไง
อะไรนะชาวแซม
ไม่ใช่ไง แต่ว่าไปไหนมาไหนด้วยกันได้ใช่ไหมล่ะ
เออได้ได้ได้ครับได้เออ
เอ๊
เราเราพี่มาทำอะไรครับเนี่ยวันนี้
บอกว่าไงนะคะ ว่า
พี่มาหาน้องอะตั้งใจมาหาน้องโดยเฉพาะเลย
โอ้พี่ขี้โม้แล้วมัน ขี้โม้จัดอะไม่เชื่อ
ไม่ใช่ก็ต้องพิสูจน์
พี่พิสูจน์ไงครับเนี่ย
พิสูจน์ว่าพี่รักจริง
ไหนไหนเราเราพี่ทำอะไรให้หนูเห็นนะพิสูจน์อะ
หนูอยากเห็นอะไรล่ะพี่ให้หนูเห็นได้หมดแหละทุกอย่างอะอยากเห็นอะไรล่ะลองว่า
โอ้ทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่
พี่เป็น
แต่ว่าข้อแม้คือแลกกันนะ
อะแลกแลกกันยังไงครับ
หนูขอหนึ่งข้อพี่ขอหนึ่งข้อไง
โอ้งั้นไว้ก่อนเลยครับหนูหนูชอบเป็นคนชอบเอาเปรียบอะดิ
แปลว่าอะไรครับอ่ะพี่ให้หนูขอสองข้อกันแล้วพี่ขอข้อเดียว
อ๋อหนูหนูขอหนูขอไม่ไม่เอาเลยได้ไหมพี่ขอพี่อย่างเดียวไม่ได้เหรอคะ
อะไรนะครับ
ขอพี่อย่างเดียวไม่ได้เหรอ พี่เป็นไร
พี่ก็โชว์กล้ามครับโชว์กล้ามเห็นกล้ามพี่ไหมครับกล้ามพี่ใหญ่ไหม
หนูตกใจนึกว่าพี่เบ่งขี้เกียจ
อ๋อ อะไรครับ
หนูนึกว่าพี่เบ่งขี้เกียจไงเมื่อกี้เออเห็นแบบ
มันแปลว่าอะไรครับแบบนี้มันแปลว่าอะไร
อ๋อก็แปลแปลว่าเบ็ดขี้เกียจไงเบ็ดขี้เกียจอะ ใช่ไหมคะคุณจูวอน
ไม่เห็นกล้ามเหรอครับกล้ามปูอะโตโตอะ
หนูไม่เห็นเลยอะ
เอาไงพี่มีคนอื่นเขามีซิกแพคกันใช่ไหมพี่มีอีเลฟเว่นแพ็คอะ
อีเลฟเว่นแพ็คเหรอ
ใช่
มันมีตรงไหนบ้างอะพี่มีตรงไหนบ้าง
ก็มีแบบ
ต้องไปหาดูเอง
หนูก็ต้องแบบสุ่มไงสุ่มถอดไงแบบไอ้สุ่มขอไงสุ่มขอสุ่มขอ
ต้อง สุ่มถอดสุ่มขอด้วย
ใช่สุ่มขอ
โอ้งั้นงั้นข้างบนหนูไม่คาดหวังแล้วกันพี่ งั้นอะ
เอาอ้าวนี่จะล้วงไปดูพญานาคเหรอ
อ๋อพี่ตกใจ
ฮะ
พญานาคจริงเปล่าพี่
ว่าไง
อันนี้น้องหนอนพ่นน้ำเปล่า
อะไรนะ
ไม่มีเลย
คืออะไร
ไม่เข้าเลยหนู
อ๋อกลัวกลัวแล้วครับพี่
ไม่เข้า
ได้ ได้
ได้ได้อะไรครับน่ะ
กระเป๋าอ่ะ
คืออยากให้แสดงให้ดูใช่ปะได้
อ่าเอาเอาหน่อยหน่อยสักนิดนึงพี่สักนิดนึง
แล้วอย่ามาร้องเอ้ยแล้วอย่ามาร้องขอชีวิตที่หลังนะพี่บอกก่อนนะ
โอ้โห ร้องทำไมพี่พี่ ขำท้องจะแตกแล้ว ช่วยด้วย อ่ะ
เราอย่ามาร้องขอชีวิตพี่ที่หลังนะพี่บอกก่อนนะ
โอ้โห
รอบนี้รอบนี้เดี๋ยวพี่โอนรถก่อน พี่มีงานไงพี่มีงานไง แต่พี่จะทำงานรีบเก็บเงินเนี่ยมาขอหนูจากทีซีออกลาออกเนี่ย
สู้ๆนะคะ
โอ้โห กำลังใจในการทำงานเอาเรื่อง สองเจ็ดหกนะสองลีฮะ
ใช่ครับ
เรียบร้อย แซด โฟร์ แซด โฟร์ ไม่มีคนเช่านานแล้วนะอย่าลืมสามแปดหนึ่งเลขอะไรนะ แซด โฟร์
แซด โฟร์ หนึ่งห้าเก้าครับ
เรียบอ่าไม่บัตรปล่อยรถไปเฮ้ยเซ็งว่ะ เจอกันอีกอะ อ้าวไอ้เหี้ยกูนึกว่าผีหายไปอีกแล้ว เออ โอ้ท้องโตนะวันนี้ดูพุงกลางๆเนาะวันนี้เหมือนอิ่มเนาะเหมือนคนอิ่มๆมาวันนี้ชิวๆนะ หนึ่งห้าเก้าใช่ไหม
ใช่ครับหนึ่งห้าเก้า
ไม่ได้ยินเสียงนะต้องรีหูถ้าพูดอะ
ไม่หนูติดตังแก๊งห้าแสน
ห้าแสนเลยเหรอ
โอ้โอนะไม่เป็นไรนะ
เราไปหาถ่ายตังค์คน
เดี๋ยวพี่ใช้ให้ไหมล่ะน้องพี่ใช้ให้ไหม
เออพี่มีตังค์ไหมอะ
แต่พี่ได้อะไรล่ะถ้าพี่ให้หนูห้าแสนเนี่ยพี่ได้อะไร
นี่แหละเดี๋ยวไปเล่น
ได้
พี่ขอล็อกคอ
ขอดูกล้ามเขาดิ
พี่ขอล็อกคอแล้วรัดวงจรหนูได้ไหม
ฮะ
ฮะ
ไม่ใช่ไฟนะหนูไม่ใช่ฮะ
พี่ขอล็อกคอแล้วรัดวงจรหนูได้ไหมล่ะ
ป้าเขาจะฆ่าหนูหมกสภา
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ไอ้เฮียนะโทรมาคนกำลังมีความรักไอ้เฮียความรักมันกำลังพองโตเนี่ยมันไม่รู้เรื่องนะมันไม่รู้เรื่องนะเนี่ยไอ้เวน ความรักมันกำลังพองโตเนี่ยโอ้โหมันต้องมาแทรกตลอดมันเหมือนพวกมารผจญอะ